อนาคตของลุงเนี่ยถ้าในจะเป็นยังไงถ้าใน
อือฮึ
scenario ที่สองลุงเนี่ยแพ้ละ อาจารย์ว่า
ถ้าแพ้ผมว่าลุงหนึ่งคงต้องหาวิธีร่วมรัฐบาล
ก็คือแกอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ด้วยอันดับหนึ่ง
ก็คือ
ใช่
ก็คือลุงป้อม
ลุงที่มีอายุมากกว่า
ใช่ใช่ใช่
ครับ
นะ
ส่วนลุงอายุน้อยก็คงต้องหาทาง อยู่ที่ปลอดภัย
อ่า ครับ
แกไปได้ใช่ไหมอาจารย์และแกมีอิทธิพลพอที่จะเข้ามาพยายามมีบทบาททางการเมืองไหมหรือว่า สำหรับแกลึกๆแล้วแกอาจจะสบายใจก็ได้นะจบแล้วก็จบเลยอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าก็อาจจะไม่สักทีเดียว
อาจารย์ว่าไง อ่า
คือตราบใดที่โอเคสวที่ท่านตั้งไว้ยังอยู่เนี่ย ยังไงก็ต้องอยู่กันจนถึงฝั่งอ่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีโอกาสให้พลิก
อ่าฮะ
เกมได้อีกเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรนะว่าสมมติวันนี้ฝ่ายเราบอกฝ่ายประชาธิปไตยตั้งรัฐบาลด้วยกันแล้วมันจะราบรื่น
อืม อืม
เขาก็หวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ทำงานด้วยกันไม่ได้หรอก
พลาดเมื่อไหร่ อ่า
มันพลาดเมื่อไหร่มันทะเลาะกันเมื่อไหร่
อืม
เราเสียบ
อืม
อ่าฮะ
มันต้องพร้อม
เขาก็ยังได้อีกเยอะเขายัง
ครับ
ใช่
มีเกมให้เล่นอีกเยอะ
ใช่
อืม
ทีนี้ในฐานะที่อาจารย์แล้วก็สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยทำเรื่องกระบวนการเลือกตั้งติดตามวิจัยอะไรพวกเนี้ยการเลือกตั้งในโค้งสุดท้ายเนี่ยดูเหมือนว่า negative campaign เนี่ย
อือฮึ
มันจะเริ่มออกมาเยอะๆมันมีผลขนาดไหนฮะ
ครับ
เดี๋ยวนะมันออกพรรคไหนบ้างพี่เท่าที่ผมเห็นเป็นทางการนะมีพรรคลุงรวมไทยสร้างชาติเนี่ยอันเดียว
<laughs> ครับ
ครับ
ใช่ใช่
มีแต่อย่างอื่นนี่มันเป็นเรื่องของ
ซึ่ง
นี่แหละ
การใช้ I.O.
มันจะมาโค้งสุดท้ายแบบเนี้ย
นะ
ใช่
เหมือนสมัยก่อนก็เผาบ้านเผาเมืองไม่
ใช่
ครับ
เลือกเราเขามาแน่ครั้งนี้มาอีกแล้ว
ครับ ครับ ครับมันก็จะมาแบบนี้แหละเพราะมันเป็นสูตรที่ต้องสู้กันคือวันนี้กลยุทธ์ก็คือก้าวไกลมายังไง ไทยอารมณ์ไทยสร้างชาติก็ต้องมาแบบนั้นในทางตรงข้าม
อ่า
คือวิธีการคล้ายแต่ว่าคอนเทนต์ตรงข้าม
อ่า
อืมฮึ
เพราะว่าเป็นพรรคที่ชนกันเชิงอุดมการณ์
อืม
ส่วนพรรคอื่นเขาก็จะไม่ มาลุยแบบนี้แต่เขาจะไปใช้กลยุทธ์ที่เขาถนัด คือการไปเจาะสสเขตที่เขาหวังเอาไว้เพราะวันนี้เขาเริ่มเห็นละก้าวไกลมาตัดเพื่อไทย
อืมฮึ
อืม
เขามีกำลังใจยิงกระสุนมากขึ้นเขาก็จะยิงรัว
อืม
อืมฮึ
ๆกระแสไม่เป็นไรปล่อย
อืม
รวมไทยสร้างชาติว่าไป
อืม
ชนกับก้าวไกลไป
อืมฮึแล้วเขาได้อะไรฮะ
อืม
เขาก็จะได้สสเขตตามที่เขาหวังได้คือเขาหวังเป็นตาอยู่
เขา อืม
วันนี้เขาหวังเป็นตาอยู่
อืม อืม
เพราะว่าเขามองว่าอ้าวปี62มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว
อืม61ที่นั่งนะพี่
อืมฮึ
ผมมีความรู้สึกว่าในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยรวมไทยสร้างชาติจะสามารถขึ้นมาเป็นที่หนึ่งในฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้ไหมฮะคือไอ้อย่างที่บอกไอ้
ตายอยู่ได้
negative ad หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันปลุกกระแสมากขึ้นไหมคือในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยเหลืออีก6วันเนี่ย
ก็วันเนี้ยมันก็น่าจะไปอย่างนั้น
ครับ
คือตั้งต้นมาเขาก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไม่ว่าเราจะด้วยดูด้วยจากกระแสหรือดูจากโพลเนี่ยก็คือเวลาพูดถึงความนิยมพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับ
เขาก็โดดมาอยู่คนเดียวในฝั่งนี้อยู่แล้ว
อืม
อ่า
นะครับวันนี้ก็คือทำให้มันรวมศูนย์มากขึ้นไปอีก
อืม
นะครับเป้าหมายก็คือโอเคอย่างน้อยๆเขาอาจจะมองไว้ที่ 12-15% ในบัตรบัญชีเนี่ยวันนี้อาจจะลุ้นไปถึงว่าขอสัก 20ฝั่งอนุรักษ์เนี่ยเอามีสัก40ก็ได้เอาแต่
อืม
อืมอืม
ขอครึ่งนึงอย่างน้อย
ครับครับ
ที่เหลือก็ไปแบ่งเอาที่เหลือ
แต่สมรภูมิในภาคใต้มันก็โหดจัดอยู่นะอาจารย์มันตั้งหลายพรรคเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
ลุงกะเป็นตาอยู่ลุงอาจจะแพ้ก็ได้นะ
ใช่
แต่มันจะสร้างความเกลียดชังให้เกิดเป็น normalize ปกติไหมเกิดการแรงปะทะกันสองขั้วนี้เป็นถาวรไปเลยไหม
อือฮึ
เพราะว่าโอ้โหปลุกกันแบบ fake news ปลุกกันแบบ
อืม
เอาที่อยู่ในไลน์มาปล่อยกันแล้วเนี่ยตอนนี้ทำคลิปกันแล้วอ่ะ
ครับใช่ใช่แนวโน้มระยะยาวก็คือคนที่ยังอยู่ในข้อมูลข่าวสารปีกอนุรักษ์ก็แน่นอนเขาก็จะฝังลงไปเรื่อยๆ
อืม
ทั้งที่ ปกติเขาก็ฝังอยู่แล้ว คือเขาจะมองฝ่ายก้าวไกลเพื่อไทยอีกแบบนึงอยู่แล้ว
แต่มันชัดมากไงพี่ไอ้คลิปล่าสุดเนี่ยมันชัดเจนว่าเขามองเรายังไงอ่ะมอง
ใช่ ใช่แล้วเขาก็เจาะไปที่แมสเสจก็คือไปที่คนรุ่นใหม่ไปที่ก้าวไกลเลยโดยเฉพาะ
ฟากยังไง ไปที่ข้าราชการอะไรอย่างเงี้ย
อืมนะครับ
ซึ่ งเนี่ยจะเป็นเชื้อไหมที่จะทำไปสู่การอ้างเหตุว่าเพื่อ บ้านเมืองไม่ให้ขัดแย้งกัน
อือหือ
และเป็นเชื้อข้างหน้าไหมว่าจะเกิดรัฐประหารอีกรอบ
<laughs> คืออ้างแบบนั้นก็จะตลกนิดหน่อย
ฮะ
<laughs> เพราะว่าคนจุด
คนปลุกคือพวกคุณนะ
คนปลุกเขาคือพวกเขาเอง
คนเติมเชื้อคือ
แต่ว่าคนทำรัฐประหารจะไม่ใช่พวกเขาแล้วไงก็จะเป็นกลุ่มทหารกลุ่มใหม่ไง
ใช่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 
อ๋อ
ก็ถ้ามันต้องไปถึงขนาดที่การปลุกนั้นอ่ะมันทำให้คนออกมา ต่อต้านขับไล่
ซึ่งณวันนี้ไม่น่าจะมีสัญญาณแบบนั้น
ยังไม่น่าจะมีสัญญาณขนาดนั้นเพราะว่าโดยภาพรวมๆแล้วโอเคก้าวไกลกระแสมาดีมาแรงแต่ว่า ผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยผมลึกๆแล้วก็ยังเชื่อว่าเพื่อไทยน่าจะมาที่หนึ่งในแง่ของจำนวนที่นั่ง
ครับ
นะครับด้วยระบบเลือกตั้งมันเป็นแบบนี้เนี่ย
ครับ
ก็อาจจะแม้
แล้วไอ้ scenario แบบอาจารย์วิษณุนี่เป็นไปได้ไหมฮะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยก่อนเดี๋ยวอยู่ๆไปเดี๋ยวมันก็ใหญ่เองอ่ะ
<laughs> คือผมเกรงว่าถ้าเขาทำอย่างนั้นจริงเนี่ย
โอ้
เขาอาจจะไม่แบบว่ารอให้ใหญ่ รอยุบ
อืม
เพราะว่าถ้ายุบอยู่เป็นรัฐบาลสัก3
สสก็ต้องมี
เดือนยุบสภาไปปุ๊บเลือกตั้งใหม่สักต้นปีหน้า รัฐบาลที่ตั้งขึ้นใหม่เนี่ย
อืม
เขาก็รักษาการต่อไปอีก
ครับ
อืม
นะครับ
ตัด
แล้วก็สวก็ยังได้เลือกนายกต่ออีกรอบหนึ่ง
อ๋ออาจารย์มองว่า ไม่ทำทันทีแต่ว่าอาจจะให้เป็นไปก่อน
จนกว่าจะจวนตัว
แล้วค่อยลาก
อืม
โอเคแรกๆอาจจะกวักที่บอกว่าเดี๋ยวก็ใหญ่เองแต่ถ้าเกิดไม่มาจริงเนี่ย
ครับ
ยุบ
ยุบ
ตัดเรื่องข้อร้องเรียนอะไรต่างๆออกไปเลยนะฮะเอาแค่ปัจจัยเฉยมองในมุมมองอาจารย์เนี่ย
ครับ
ระหว่างเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยถ้าผมเป็นฝ่ายผู้มีอำนาจถ้าอาจารย์เป็นฝ่ายผู้มีอำนาจเนี่ย
ครับ
จะยุบพรรคไหนก่อนยุบพรรคไหนมันจะเป็นผลเสียกับเขาน้อยที่สุด
โอ้โห ผมว่ามันผลเสียคนละแบบ
อืม
คือวันนี้ถ้ายุบก้าวไกลมันก็จะเหมือนอนาคตใหม่
อืม
ยิ่งยุบยิ่งโต
อืม
ครับ
ยุบเพื่อไทยวันนี้ คนก็จะมารวมก้าวไกลก็ยิ่งใหญ่ไปอีก
อืม
อืมเพราะฉะนั้นมันก็ สำหรับอาจารย์คือยุบ
อืม
ไม่ได้
สองอันนี้ไม่ต่าง
ยุบไม่ยุบ
หรือถ้าเขาคิดว่ายุบก้าวไกลล่ะเพราะที่ผ่านมาคุมได้นี่
ครับ
ใช่ไหมยุบอนาคตใหม่ก็มีม็อบมีอะไรก็คุมได้เขาคิดอย่างนี้
ก็จะคุมได้ช่วงที่เป็นรัฐบาล
อืม
สมมุติเป็นตั้งรัฐบาลได้
อืม
แล้วเขาก็อาจจะยุบเหมือนที่เคยยุบอนาคตใหม่
ครับ
แต่ว่าระยะยาวไม่มีผลอะไรไม่มีผลอะไร
ไม่มีประโยชน์
อืมยังไงคะแนนเสียมันก็จะกองอยู่ฝั่งนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นการมีเพื่อไทยและการมีก้าวไกลเนี่ยมันก็ช่วย ดูดซับแรงกดดัน
ครับ
อืม
ไม่ให้เกิดการยุบ
ครับ
พรรคใดพรรคหนึ่งไปโดย
อืม
ใช่
อืม
ปริยาย
ใช่ไปโดยปริยาย
นะฮะ
ครับ
นั้นสองพรรคนี้จริงๆก็เป็นแนวร่วมกันอยู่แล้ว
อาจารย์เนี่ยคุย
แนวร่วมเชิงอุดมการณ์
อืม
นะครับส่วนแนวร่วมการทำงานหรือไม่ขึ้นอยู่กับบุคลากรของแต่ละพรรค
นะ นะ ทีนี้สอบถามอาจารย์นิดหนึ่งอาจารย์คุยกับคนเยอะเนี่ย
<laughs> ครับ
ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ย
อ่าฮะ
มีความกังวลอะไรไหมเขารู้สึก ว่าเดี๋ยวเขาจะใช้เนี่ยแหละสูตรอาจารย์วิษณุ
ครับ
หรือเขามีอย่างอื่นอยู่ในกระเป๋าหรือเขาเป็นกังวลจริงว่ารอบนี้เขาน่าจะหมดอำนาจละ
ผมคิดว่าความกังวลว่าจะ หมดอำนาจ
มี
มี แล้วก็ถ้าถึงที่สุดอะ สมมุติว่าฝ่ายที่เป็นฝ่ายค้านปัจจุบันรวมกันแล้วมันไม่ใช่แค่300ธรรมดามันขึ้นไปอีกหน่อยนึงเนี่ย
อืม
เขาอาจจะต้องยอม เหมือนกับที่เขาเคยยอมตอน
อืม คุณยิ่งลักษณ์หรืออะไรเงี้
ยอมไปก่อน
ยอมไปก่อนยอมตอนปี50คุณสมัครใช่ไหมหลังรัฐประหาร
ย อ่า
ยอมปี54อย่างเงี้ยคุณยิ่งลักษณ์อาจจะต้องยอมไปก่อนคือถ้ามันไม่ไหวจริงๆ แต่ถ้าเกิดมันมีโอกาสแบบ เราพูดตัวเลข200หรือเขาอาจจะแบบว่ายังหวังว่า220 230นะ
อืม
อืมอืม
เขาก็สู้
ครับ
อืม
นะ
รอแจกกล้วย
ใช่ใช่ใช่
เราไม่พูดถึงภูมิใจไทยไม่ได้นะครับ
เขาตัวเบียดอยู่แล้ว
ใช่เขา
ใช่
อาจารย์มองไงบ้างสำหรับภูมิใจไทยคุณอนุทิน
ในโพลไม่ perform
ใช่ครับ
เออแต่จริงๆแล้ว
เพราะเขาไม่ใช่พรรคกระแส
อืม
อ่า
คือวันนี้โพลมีจุดอ่อนต่อให้มีคำถามว่าจะเลือกพรรคไหนแล้วก็มีคำถามว่าจะเลือกสสเขตเขาก็ถามว่าพรรคไหนอีก
อืม
แต่ว่าคนในพื้นที่เขาบางทีเขาไม่จำพรรคหรอกเขาจำชื่อคน
ฮะ
อ่
ฮะ
คือโพลต้องเอาชื่อคนไปให้เขาเลือก
า
อืม
ว่าเนี่ยจะเลือกใครคนไหน
อ่า
เผลอๆต้องเอารูปไปให้เขาดูด้วยซ้ำว่าจะเลือกคนนี้
เออเออ อาจารย์พูดแบบนี้ผมเลยนึกออกเลยนะเพราะว่าในบางพื้นที่ผมเริ่มเห็นนะ
ชื่อเล่นอย่างนี้
เอาชื่อพรรคออกเหลือแต่หน้ากับเบอร์ตัวเอง
ขายชื่อคนอย่างเดียว
ใช่ใช่
เออเริ่มมีในบางพื้นที่แบบนี้
คือภูมิใจไทยเขารู้อยู่แล้วว่ายุทธศาสตร์เขาอ่ะ จะไปขายพรรคพ่วงคนไม่ได้เพราะว่าพรรคเขาได้เบอร์
อืม
ฮะ
7เบอร์7มันมีโอกาสไปปนกับเบอร์ผู้สมัครเยอะมาก
เบอร์คนอืม
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตป้ายภูมิใจไทยเนี่ยเขาแยกเบอร์พรรคกับเบอร์ผู้สมัครมาตั้งแต่ต้นละ
อ่าชัดเจน
ครับ
ไม่เหมือนบางพรรคที่เขาเอาไปรวมกันได้
อืม
เพราะมันเบอร์มันห่างกัน
อืมอืม
ยังไงบัตรเขตมันไม่มีเบอร์เนี้ย
ครับ
เบอร์26เนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างเงี้ยแล้วก็พอหลังๆเขาเริ่มเห็นว่าเฮ้ยกระแสพรรคไม่มีเริ่มจากย่
อืม
อืมอืม
อชื่อพรรคให้เล็กลงก่อน
อ่า
<laughs> หลังๆไม่มีเลยหลังๆไม่มีเลย
แต่ก็นึกไม่ออกนะระเบียบวิธีวิจัยมันจะออกแบบยังไงเพราะว่า
ทำได้ใช่ไหมอาจารย์มันทำได้ไหม
อย่างโพลทุกสำนักเนี่ยบอกภูมิใจไทยไม่ถึง 2% แต่บุรีรัมย์จังหวัดเดียวมันก็กี่เขตแล้ว
อย่างเดียวก็10 ที่แล้วอะฮะอืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อย่างเงี้ยมันออกแบบลำบากเงินนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับคืออย่างที่บอกครับคือเวลาเราออกแบบให้อ่ะเวลาถ้าผมทำเองเนี่ย
อืม
แล้วผมต้องการเจาะรายเขตเนี่ยผมจะเอาชื่
ครับ
อ่า
อผู้สมัครพร้อมกับพรรคไปถาม
อืม
นะครับ
อืม
ไม่ผมจะไม่ถามว่าท่านจะเลือกสสเขตพรรคไหนเพราะมันมีโอกาสว่าเขาจะจำปนเป็นไปหมดว่าอ้าวสงสัยคนนี้น่าจะเพื่อไทยมั้งอะไรเงี้ยสมมติ
อ่า อืมอืมอืม
อืม
แต่จริงๆเขาเป็นภูมิใจไทย
อ๋อ และดีนะเขาสลับกันไปสลับมากันเยอะนะรอบเนี้ยตอนในข่าวที่เราอ่านนะเขตนี้ใครเคยชนะตอนนี้ใครมาลงเฮ้ยอะไรวะข้ามพรรคกันไปกันมา
ใช่ใช่
ครับแต่โพล
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ทีนี้
มาแบบนี้
ที่ผ่านมามันมีโพลบางสำนักเนี่ย
อืม
โฟกัสไปที่ตัวอิทธิพลของบ้านใหญ่จะลดลงในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญขนาดนั้นไหมในการเลือกตั้งครั้งนี้
ครับ
อืม
คือผมว่า โดยความเป็นบ้านใหญ่อะ วิธีทำงานการเมืองของเขาในพื้นที่เนี่ยมันทำให้เขามีเสียงที่มันพอจะการันตีอยู่ระดับหนึ่ง นะครับแต่ทีนี้ไอ้เสียงการันตีตัวนี้มันจะชนะหรือแพ้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคู่แข่ง
อืม
อืม
คือสมมุติวันนี้ผมบอกว่าบ้านใหญ่ที่แข็งๆนะในเขตต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะลงภูมิใจไทยจะลงพลังประชารัฐหรือลงประชาธิปัตย์เนี่ย ผมว่าตุนไว้ในมือเนี่ย 30,000 น่ะเขาน่าจะมีแน่
อืม
อืม
อยู่ที่คู่แข่งว่าวันนี้เพื่อไทยก้าวไกลอ่ะ
เขาจะดูด
ตัดกันยังไง คือปกติถ้าช่วงแรกๆกระแสเพื่อไทยแลนด์สไลด์เนี่ยเพื่อไทยก็จะมีสัก 35,000 ยิ้มยิ้มอยู่
อืม
ก้าวไกลอาจจะมีแค่ 20,000 25,000 แต่พอเริ่ม
อืม
มันมาตัดกันเนี่ย
กระแสก้าวไกลมาเนี่ยมันมีโอกาสสวนกัน
มันจะตัดกัน
คือถ้าเกิดทั้งคู่ถูกดึงลงมาเหลือ 30,000 30,000 เนี่ย
อืม
เผลอๆอันดับที่เขามีเสียงจัดตั้งเนี่ยเขาอาจจะเฉือนหลักร้อยหลักพัน มันมีโอกาส
อืม
อืม
คือเพราะว่าไอ้แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นตอนปี 62 ชัดเจน นะครับคืออย่างกรณีพลังประชารัฐอ่ะตอนปี 62อ่ะชัด คือเขา
อืม
ก็กะแหละว่าเขาน่าจะได้เสียงประมาณนี้แหละ8 ล้านเสียงแล้วก็เขาก็หวังว่าสสคงจะ100 กว่า100 เศษๆอ่ะใกล้ๆ120แต่ว่าเขาประเมินว่าเขาน่าจะมาจากเสียงตกน้ำ
อืม อืม
คือได้ที่2เยอะๆเอามารวมกัน
อืม
สรุปไม่ใช่
อืม
สรุปมันตรงข้าม
อ่า
อืม
ปรากฏว่าไอ้คะแนนที่อนาคตใหม่ไปตัดกับเพื่อไทยเนี่ยมันทำให้ พลังประชารัฐชนะมา97เขต บัญชีรายชื่อที่เตรียมไว้กะว่าจะได้สัก
อืม
30-40 เหลือแค่20อย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
อืม
น่าสนใจทีเดียว
แล้ว อาจารย์มีโจทย์อะไรในใจสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ที่สุดสำคัญที่สุดที่อาจารย์คิดว่าเป็นโจทย์ที่อาจารย์เฝ้าดูอยู่
โจทย์วันนี้ผมกำลังรู้สึกว่าเฮ้ย เรากำลังคุยกันวันนี้เรายังคุยอยู่บน scenario ว่าขั้วไม่ข้าม
อืม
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 แต่ผมเริ่มเห็นคนตั้งข้อสังเกตว่ากระแสก้าวไกลรอบนี้ไม่ได้ดึงคะแนนเฉพาะปีกเสรีนิยมด้วยกัน
อืม
อืม
จำนวนไม่น้อยเขาบอกว่า คนที่อยู่ในปีก
อนุรักษ์เก่า
อนุรักษ์ แล้วก็มีแนวคิดแบบปฏิรูป
ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
โดยเฉพาะคนที่เคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์มาก่อนเนี่ย
ฮะ
อาจจะหันมาเลือกก้าวไกลมากขึ้นแปลว่ามันมีโอกาสเติมเสียงของขั้วนี้
อืม อืม
คือจากสูตรที่เราบอกเมื่อก่อน 50-50 ตอนปี 62 นะขยับมา 55-45 หรือ 60-40 ในรอบนี้มันอาจจะไปได้มากกว่านั้น
อืม
ตามโพลบางสำนักที่บอกว่า 70-30 ก็ได้
คือปกติแล้วเวลาจะข้ามขั้วเนี่ยฮะมันจะมีกำแพงสำคัญเลยคือพูดตรงคือมาตรา112เนี่ยคือถ้าแสดงว่าอาจารย์ว่ามันสามารถกระโดดข้ามเลยแสดงว่า
ใช่
voter ที่เป็นของพรรคฝั่งอนุรักษ์นิยมเดิมเนี่ยรับได้กับประเด็นนี้ถูกไหม
ครับ คือมันอาจจะเป็นปัญหาของพวกเราเองอะที่ไประบายสีผิด
ผมว่ามายาคติ
อืม
คุณคิดว่า112เป็นเรื่องใหญ่นะสำหรับประชาชนแต่สำหรับผม
ใช่
อืม
ว่าไม่ใช่
อืม
ครับ
มันพร้อมจะข้ามง่ายๆ
อืม
ถูก
กับ
อืมอ๋อข้ามเพราะคุณทักษิณป่ะ
ไม่ข้ามเพราะตัวบุคคล
เป็นปัจจัยที่สำคัญกว่าไหม
ข้ามเพราะตัวบุคคลแล้วคุณทักษิณด้วยอาจ
อ่า
ใช่
อ่าอ่า
จะเป็นเรื่องตัวบุคคล
เสร็จแล้วเราไปเหมาว่าไอ้คนฝ่ายเนี้ยเราเรียกเขาว่าอนุรักษ์นิยม
อืม
เราก็เลยมองว่าเฮ้ย112คือกำแพงที่
อืม
อืมอืม
หนามากเขาคงไม่มาแน่
อืม
แต่จริงๆ เอ้ยเราอาจจะเข้าใจอะไรผิดว่าอนุรักษ์นิยมแล้วเราเอามาจับคู่กับเสรีนิยมเนี่ยฝรั่งจะงงหนักเข้าไปอีก
อืม
เพราะเขามองว่าอ้าวอนุรักษ์นิยมมันก็ต้องตรงข้ามกับพวกแนวคิดก้าวหน้าปฏิรูปสิ
อืม
ในโพลอันหนึ่งที่ผมเตรียมทำในเชิงวิชาการนะครับ เขาจับคู่ conservative กับ reformist
อ่า
อ่า
อืม
ไม่ใช่ liberalist
อ่
อ่า
อ่า
า
มันหมายความว่าอ้าวแล้วมาลองดูฝ่ายเนี้ยฝ่าย conservative ในประเทศไทยอ่ะนี่คือฝ่ายที่เคยเสนอเรื่องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งนะ
อ่า
อืม
คนที่พูดคำว่าปฏิรูปเยอะ
ใช่คือฝ่ายนี้อีกใช่มวลมหาประชาชนนี่แหละพูด
เยอะกว่าฝ่ายนี้ด้วยซ้ำเนี่ยคือฝ่ายนี้
อ่า
เรื่องปฏิรูป
เพราะฉะนั้นเขาก็มีโอกาสที่จะเซ็งกับว่าเฮ้ยตั้งแต่ปี57มาที่บอกปฏิรูปปฏิรูปไม่เห็นเคยปฏิรูปอะไรเลย
เสียของเสียของ
อ่าฮะ
อืม
แล้วพรรคเนี้ยเสนออะไรที่เป็นการปฏิรูปหรือโครงสร้าง
ฮะ นี่ถ้าอาจารย์พูดแรกๆทัวร์ลงนะ
น่าสนใจมาก
ครับ <laughs> ตอนนี้พูดได้แล้วเพราะว่า
<laughs>
ตอนนี้ทุกคน accept หมดแล้ว <laughs> แหมขนาด ตัวพ่อของ reform ยังเมื่อวานไปลงยังพูดชัดเจนเลยไปลงพรรคไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อย่าลืมว่าเขา
แต่ทีนี้ถึงเวลาทำงานจริงอาจารย์
ครับ
มันจะมีปัญหาไหมเพราะว่ามัน reform จริงอะแต่ว่าไอตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวพื้นฐานทางปรัชญาของแนวความคิด มันก็ยังจะต่างกันอยู่ดีแม้เป้าหมายมันจะเหมือนกัน
ครับ คือถ้าได้ทำงานร่วมกันจริงอ่ะผมก็ว่ามีปัญหา แต่ตอนนี้ผมกลัวมากกว่าคือจะไม่ได้ทำด้วยกัน
ไม่ได้ทำด้วยกันในความหมายที่ว่าเป็นฝ่ายค้านทั้งคู่หรือว่ามันจะเกิดการถีบฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
อาจจะต้องแยกวงอาจจะต้องแยกวง
อ
อ้าวมายังไงฮะอาจารย์
ืม
คือเราคุยกันว่าเอาฝ่ายประชาธิปไตยได้300ใช่ไหมครับ
ตรงนี้
อืม
แต่ว่าจะได้นายกมันไข่75นะ
อืม
อืม
อ๋อ
จะไปเอาจากไหนอ่ะ
อ่า
อ่า
เอาจากสวเหรอ
ใช่ไหม
ครับแล้วถ้าอาจจะ
จารย์เชื่อว่าสวเขาเอาแน่ใช่ไหมเขาไม่ยอมไหล
เออ และป้อมเขาก็แต่งตัวรออยู่แล้วใช่ไหม
เออสวไม่แตกแถวแน่
เขาก็ยังไม่แตกเร็วๆอ่ะ
อืมอืม
อืมอืม
เพราะยังไงว่าอ้าวเขาก็ต้องดูก่อนรวมได้300ใช่ไหมอ้าวแน่จริงรวมไม่ได้375ดูซิ
เออ
อืม
ถ้ายังไม่ได้เขาก็นิ่งก่อน
อืม
อืม
หมายความว่าทางฝ่ายนี้ก็ต้องมองแล้ว ในบรรดาสสด้วยกันน่ะ ใครจะเอามาร่วมตัวเลขตัวไหนเป็นไปได้สูงสุด
อืม
ยกตัวอย่างภูมิใจไทยอาจจะใกล้เคียงสุด
ครับ
เอามาปุ๊บได้เลย375สมมุตินะครับ
อืม
คำถามคือก้าวไกลจะ ยอมร่วมภูมิใจไทยไหม
อืม
ถึงเวลานั้น
อืม
อืม
หรือเอาก้าวไกลออก
นั่นน่ะสิครับ
อืม
ถ้าก้าวไกลไม่บอกไม่เอาภูมิใจไทยเพื่อไทยบอกโอเคงั้นขอเอาก้าวไกลออกอ้าวจะกล้าหรือเปล่าเพราะว่าก็เดี๋ยวนี้ก็พูดไว้เยอะเหมือนกัน
อ่
อ่า
ว่าไม่เอาใครบ้าง
า
อ่า
ครับ
ก็อย่างมากก็บอกไม่เอาลุงไม่เอาสองลุงอ่ะ
ครับ
อย่างมากก็พูดไว้แค่นั้นเนี่ยแต่ไม่ได้บอกไม่เอาหนูนี่
ก็ไม่เหลือแล้วไง แต่ถ้าเอาหนูก้าวไกลยอมไหมล่ะ
แต่ประเด็นคือมัน
อ่า อ่า
แต่ถ้าหนูได้มากกว่าก้าวไกลเยอะก็ไม่รู้ดิ
ก็มันไม่ได้ไงมันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น
อ่า แต่มันขึ้นอยู่ว่าก้าวไกลจะได้เท่าไหร่ด้วยถูกไหมฮะ
หรือ หรืออย่างนี้ไหมอาจารย์มีอันนี้
ใช่ใช่
อืม
possibility ไหม พลังประชารัฐบอกขอร่วมแต่บิ๊กป้อมขอถอย
ก็เป็นไปได้
เออ
แต่ถึงเวลานั้นอ่ะผมว่า พลังประชา
ก้าวไกลอาจจะรับได้ไหม
พลังประชารัฐอาจจะไม่พอ
ไม่พอ
คือแปลว่าโอ้โหพลังประชารัฐอาจจะมาสัก30อ่ะ
อืม
ถึงต้องมาเสนอแบบเนี้ย
อ่า
คือถ้าเขามาสัก50 60ผมว่าเขาก็ยืนอ่ะ
เขายืดแล้ว
เขายืน
ที่จริงแล้วพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมบวกภูมิใจไทยไปหน่อยเผลอๆมันก็ปิดสวิตช์สวได้แล้วนะเอาจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
อืม
ตัวเลขในใจ
ใช่ใช่
ก็นี่ไงมันปวดหัวไงไปสร้างเงื่อนไขกันเยอะแยะเต็มไปหมดอ่ะ
ใช่
แต่ผมว่าเงื่อนไขที่คุณพิธาตั้งขึ้นมาเกี่ยวกับภูมิใจไทยมันดูเบากว่าเรื่องไม่เอาลุงนะ
ครับ ถูกครับถูกครับคือคุณพิธาเนี่ย
อืม
คุณพิธาแต่
ตั้งไว้เบาคือแค่ไม่ให้กระทรวงสาธารณสุขกับคมนาคม
คมนาคม
อืม
อ่า
ซึ่งเพื่อไทยก็ประกาศคุณเศรษฐาประกาศแล้วว่าคมนาคมแบบผมไม่ให้พวก
อ่า อ่า
ของเพื่อไทยแน่นอน
แม่งหรอกเขาพูดไปประโยคนี้ถูกไหม
ใช่ใช่แต่ตัวภูมิใจไทยเองอาจจะตั้งแง่มากกว่าว่าอ้าวผมไม่ร่วมกับคนแตะ112
อืม
อย่างเงี้ย มันเป็นงูกิน
เดดล็อก deadlock
นี่คือ
หางอ่ะ
scenario ที่อาจจะเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งถ้าคะแนน
ใช่ใช่
เป็นอยู่แล้วผมว่ามันมีปัญหาลักษณะแบบนี้อยู่แล้วไง
มันมา ครับ อืม
คือไม่ได้มองถึงชัยชนะในภาพรวมเพราะว่าเอาเข้าจริงสำหรับก้าวไกลเนี่ยเขายอมเป็นฝ่ายค้านก็ได้เขาได้หล่อไง
อืม
ก็อาจจะไปสูตรนั้นสุดท้ายก็ก้าวไกลก็ต้องยอมหล่อปิดสวิตช์
อืม อ่า
อืม
สวปิดสวิตช์สองลุงโหวตให้แคนดิเดตเพื่อไทยและตัวเองเป็นฝ่ายค้านเพื่อให้ภูมิใจไทยไปร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย
ครับ
เออ
อืมมันมี
หรือยอม สุดท้ายก็คือจัดตั้งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรให้บิ๊กตู่เป็นนายกต่อ
ครับ
<laughs> มีคนบอกว่าอายุสภาชุดนี้อาจจะไม่ยาวเพราะว่ารอให้
พี่ พี่ไหวเหรอ อีก4 ปี อีก 4 ปีกับระบอบนี้ไหวเหรอ
โอ้
ครับ
ถึงกับกระอักเลือด
โอ้กากเลยเนี่ย
มี คนบอกว่าสภาชุดนี้อาจจะไม่ยาวเพราะว่า
ครับ
อีก1 ปีข้างหน้าเนี่ยสวจะหมดอำนาจในการโหวตนายกและอาจารย์มองว่าเป็นไปได้ไหม
ขึ้นอยู่ว่าใครเป็นรัฐบาล
อืม
คือถ้าฝ่ายประชาธิปไตยเป็นรัฐบาลสวหมดไปยิ่งดี
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าฝ่ายรัฐบาลปัจจุบันเป็น
อืม
สวหมดไปโอเคอาจจะมีปัญหากับเขา
ครับ
ระยะยาว
ครับ
เพราะฉะนั้น1 ปีแรกอ่ะ ถ้าสมมุติว่าก้าวไกลร่วมกับเพื่อไทยเนี่ยมันจะตีกันน้อยหน่อยรอ1 ปีผ่านไปก่อน
ครับ
อืม
ถึงตอนนั้นค่อยจะตีกันอีกที
ครับพยุบสภาตอนนั้นอีกทีอาจจะตีกันหนักเลยครับเนี่ยอาจจะเป็น
อ่า
อืม
คู่แข่งหลักกันนะครับ
ฮะ
ใช่